พอทรัมป์จัดการเวเนซุเอลาเสร็จนะไม่รู้มาโก รูบิโอไปกระซิบหรือเปล่าบอกว่าท่านต่อด้วยคิวบาเลยทรัมป์ออกมาโพสต์ข้อความเมื่อคืน บอกว่า คิวบาต่อจากนี้จะไม่ได้รับน้ำมันหรือเงินจากเวเนซุเอลาอีกต่อไปถ้าเกิดไม่มาคุยกับอัว แล้วไม่บอกด้วยนะว่าคุยอะไร ซึ่งตอนนี้คิวบาเปราะบางมากเขาบอกว่าโอกาสที่สหรัฐจะเข้าไปแทรกแซงคิวบาเนี่ยมีสูงแต่ไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้วิธีการทางการทหารนะเพราะว่าตอนนี้ พอตัดน้ำมันจากเวเนซุเอลาไปเนี่ย อ่อนแอเลยตั้งแต่จับกุมตัวมาดูโรได้เนี่ยทรัมป์พยายามกดดันคิวบานะซึ่งเป็นพันธมิตรที่สำคัญ ของเวเนซุเอลา เวเนซุเอลาคือผู้ส่งออกน้ำมันใหญ่ที่สุดให้คิวบาด้วยราคาพิเศษนะ โดยประมาณ 40,000-50,000 บาร์เรลต่อวันนะ แล้วก็คิวบาให้อะไรเป็นการตอบแทนเวเนซุเอลา เขาบอกคิวบามอบ Security Service ให้กับประธานาธิบดี2คนของเวเนซุเอลา ไม่ว่าจะเป็นฮูโก ชาเวสรวมถึงนิโคลัส มาดูโร นะก็คือมีอะไรให้มาที่นี่ได้ อย่างฮูโก ชาเวสตอนที่ป่วยแกก็ไปรักษาตัวที่คิวบาเพราะคิวบามีการแพทย์ที่ค่อนข้างทันสมัยนะแล้วก็ตอนที่นิโคลัส มาดูโรถูกสหรัฐจับ มี Security ทหารของคิวบา รักษาการ
I know.
ความปลอดภัยให้อยู่นะแล้วก็ เสียชีวิตไปตั้ง 32 นายนะ
That should be definitely necessary.
เพราะฉะนั้น นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างคิวบา กับเวเนซุเอลาซึ่งแนบแน่นนะแนบแน่น
I believe the person on the right side there being held by the agent,
ทีนี้พอสหรัฐ บุกเวเนซุเอลาแล้วจับตัวมาดูโร ไป
and possibly the president with his wife behind him.
แล้ว ก็ บอกว่าต่อไปคิวบาต้องมาคุยกับเราละเพราะว่ายูจะไม่ได้น้ำมันจากเวเนซุเอลาอีกแล้วนะก็ใช้มาตรการเอาเรือไปปิดกั้น คือเรือน้ำมันออกจากเวเนซุเอลาเนี่ยโดนจับหมด นะโดนจับแล้วสหรัฐก็ยึดน้ำมันเป็นของตัวเองเราก็เห็นแล้วนะวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยยึดเรือน้ำมันลำที่5ที่พยายามจะออกจากเวเนซุเอลาคิวบาว่ายังไงนะบรูโน่ โรดริเกสรัฐมนตรีต่างประเทศคิวบาบอกว่าอย่ามายุ่งกับฉันนะแล้วก็ปฏิเสธว่าไม่เคยได้รับค่าตอบแทนที่เป็นเงินหรือสิ่งของ สำหรับสิ่งที่ทำให้กับเวเนซุเอลา แล้วก็ยืนยันว่าสหรัฐไม่มีสิทธิ์มาห้ามคิวบาให้ซื้อน้ำมันจากเวเนซุเอลา คิวบามีสิทธิ์ในการซื้อจากใครก็ได้ที่เต็มใจขาย แล้วจะไม่ยอมก้มหัวให้กับสหรัฐที่พยายามบีบบังคับแล้วก็บอกได้ว่าคิวบาไม่เหมือนสหรัฐตรงที่คิวบาไม่ยอมลดตัวไปกับการถูกแบล็กเมย์หรือการข่มขู่